สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าวันนี้ก็มาพบกับสะใภ้ริมโขงคนเดิมนะคะพี่น้องจ๋าสาวเจ้ยคนเก่าวันนี้มาบัดบรรยากาศแบบไม่มีทุ่งนาเลยค่ะพี่น้องจ๋าเพราะว่าเกี่ยวข้าวหมดแล้วค่ะ อย่างที่เห็นข้างหลังเลยค่ะพี่น้องจ๋าอย่างที่เห็นข้างหลังคือเกี่ยวแล้วค่ะพี่น้องจ๋าเกี่ยวเหลืออยู่น้อยนึงค่ะพี่น้องจ๋ายังเขียวอยู่ข้าวมันคนละพันธุ์ค่ะ อันนี้ข้าวดอค่ะพี่น้องจ๋าข้าวดอเกี่ยวหมดแล้วค่ะ รอตากพรุ่งนี้ค่ะเพิ่งเกี่ยวเสร็จวันนี้ รอตากพรุ่งนี้กองเจิ้นเทินเลยค่ะพี่น้องจ๋า วันนี้เรามาตำหัวปีกันค่ะพี่น้องจ๋าหลังจากที่ <laughs> ว่าจะตำก้อนที่สิป่วยพี่น้องจ๋าป่วย พอดีมันป่วยก็เลยไม่ได้ตำค่ะ เอาใส่ตู้เย็นไว้ค่ะ ก็ยังสดเหมือนเดิมค่ะพี่น้องจ๋าพร้อมบักเขือขืนค่ะพี่น้องจ๋าบักเขือขืนค่ะ อันนี้ก็ขอเข้ามาค่ะ อันนี้ก็ขอเข้ามาค่ะ พี่น้องจ๋าบ่ได้ซื้อบ่ได้ซื้อซื้อแต่ปลาแดกปลาเอ้ยซื้อแต่ปลาร้ากับผงชูรสกับน้ำปลาค่ะ พี่น้อง ก่อนอื่นต้องล้างก่อนค่ะ พี่น้องล้างบักเขือคืนซะก่อนจุ่มน้ำลงไปค่ะไว้ในน้ำละค่ะ พี่น้อง ปอกก่อนค่ะ พี่น้องจ๋าปอกปีกล้วยก่อนปอกปีกล้วยก่อนนะปีกล้วยก็เริ่มจะเหี่ยวหน่อยนึงแล้วค่ะ พี่น้อง ก็ว่าจะมาตำแล้วแหละ แต่มันไม่ได้ตำมันไม่ได้ตำไงมันคาแต่เป็นไข้อยู่น่ะ ไข้กินอยู่น่ะ ก็เลยไม่ได้ตำน่ะเลาะเอาแต่ข้างในค่ะพี่น้องจ๋าเลาะเอาแต่อ่อนๆมันเด้บ่แม่นว่าสิใส่เบิดเด้ค่ะบ่แม่นเฮาบ่แม่นไปแกงค่ะพี่น้อง แกะออก แกะออกค่ะ แกะออกให้มันเหลือแต่อ่อนๆมันน่ะ เนี่ยเอาออกเลยเนี่ย เอาออกเลยเนี่ย เนี่ย เออ นี่เอาออกค่ะ พี่น้องเหลือซ้ำนี่นี่กินได้นี่กินได้ นี่ แช่น้ำไว้ก่อน เราก็มาโขลกพริกกันก่อนค่ะพี่น้องจ๋ามีพริกกับน้ำตาลกับผงชูรสค่ะสิเอามาเป็นกระปุกก็ได้อยู่แต่ว่ามันใหญ่ค่ะ มันใหญ่มันมายากก็เลยตวงมาแล้วค่ะ ใส่ลงไปเลยโขลกค่ะพี่น้องจ๋ากระเทียมไม่ใส่ด้วยค่ะ กระเทียมไม่ได้ใส่ เจอลืมเอาโอ้ยพี่น้องเออลืมตะไคร้ว่าจะใส่ตะไคร้ด้วยลืมน่ะขี้คร้านไปเอาน่ะมันอยู่ไกลอยู่พูนไหม อยู่ข้างอันข้างสระน้ำพุ่นน่ะขี้คร้านไหมพี่น้องใส่ไปหนึ่งเนาะต้องใส่แหละบักเขือคืนก็แซ่บแล้ว ต้องใส่ตะไคร้ด้วยดิตามที่จริงน่ะ แต่เจ้ยลืมอ่ะ ลืมไปเอามา ถ่ายวิดีโอก่อนแล้ว เราก็มาสับ อันนี้ค่ะ พี่น้อง มันมียางเด้ต้องล้าง นี่นี่ล้างแล้วเด้แล้วก็มาสับเหมือนมะละกอนี่แหละค่ะ พี่น้องจ๋าสับเหมือนมะละกอเลย สับซะก่อนดิสับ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 ว่าจะตำตั้งแต่นานแล้วแหละค่ะ พี่น้องตั้งแต่อาทิตย์ก่อนก่อนก่อนพี่น้องเอ้ยไปขอเพิ่นมาตั้งว่าบักโดนจนว่าปีกล้วยสิแลเบิดแล้ว แล้วก็ซอยค่ะ พี่น้องจ๋าซอยใส่เลย คือว่าเจออยากกินอะไรมันเปรี้ยวๆเผ็ดๆนะ จ้ะ อะไรที่มันเปรี้ยวๆเผ็ดๆน่ะนะ ก็เลยหาแนวตำสันดอกสันดอกว่า อันนี้มันแดงไม่ต้องเอาค่ะ เอาออก แกะออกไปเลย เนี่ย แกะออกไปเลย เราก็ตำเฉพาะอันอ่อนๆมันก็พอ เราไม่ต้องเอาหมดทุกอย่าง เอาแค่อ่อนๆก็พอแล้ว เปรี้ยวปากแล้วพี่น้อง หลังจากเป็นไข้มาก็บ่ได้กินส้มตำจักเทื่อเลยอะอยาก อยากอะไรที่มันแบบเผ็ดๆนะแหม แซ่บๆแหม หลายคนก็อาจจะไม่เคยกินนะคะพี่น้องจ๋า เจ้ยก็เคยกินแล้วล่ะแต่แซ่บอยู่เดะ เพื่อนอยู่ต่างจังหวัดน่ะเขาทำให้กินค่ะ ถ้าอยู่บ้านก็มีแต่เอาไปลวกนี่แหละ ไปลวกกับไปแกงใส่ปลาน่ะ แต่ไม่เคยกินตำใช่ไหม วันนี้แหละจะพากินพี่น้อง วันนี้จะพากินนะ ตำไปเลยค่ะ ได้หลายเด้อค่ะพี่น้องจ๋า ได้หลายอยู่ แซ่บมากนะ ขอบอก ใครไม่เคยกินก็ลองดูเด้อค่ะพี่น้อง ลองดูเด้อ บรรยากาศดีบ่ข้างหลัง กองเขาจูนพูน เอาไว้ตากพรุ่งนี้เช้าก็จะได้มาตากค่ะพี่น้อง ตากวันสองวันแล้วก็กรอกใส่ถุงค่ะ แล้วเรามาลุ้นรอลุ้นกันว่าจะได้กี่ถุงค่ะข้างหลัง นี่รถก็มีเด้พี่น้อง รถแต๊กๆก็มีอีกเด้ ไม่ใช่มีแค่นี้เด้ ไม่ใช่มีแค่นี้เด้ แต๊กๆก็มีเด้ เสร็จแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ตามด้วยมะเขือขื่นค่ะ มะเขือขื่น มะเขือขื่นนี่คือ คือสุก สุกมากแล้วค่ะ จะได้เอาไนไปว่านได้พี่น้อง ว่านทิ้งไว้ก่อนจะไม่ได้ไปขอเพิ่น ขอเพิ่น ขอสุยาง ขอสุยางสุแนว ขอหอมมะเขือขื่น จะเอาในมันไปหว่าน เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เก็บในมันไว้ก่อน เอาเฉพาะเปลือกมันใส่ แซ่บเลยพี่น้องเขาบอกเลย เลิศ มาเด้อสิพากินอะไรแปลกๆ ถ้าอยากกินอะไรแปลกๆมาหาเจ้ยเลย จะพากินอะไรที่มันแปลกๆ แปลกแต่อร่อยเด้ ไม่ตายหรอก กินได้ แปลกอะกินได้ เนี่ยเห็นไหม อืม แล้วก็เอาในมันไว้ไปหว่านแถวนี้แหละค่ะ ปลูกบักถั่วก็ได้กินแล้วเด้ แต่ว่าบ่ได้ บ่ได้เล็มหญ้าอยู่พี่น้อง เครื่องตัดหญ้าพอแล้วเอาไปบ้านแล้ว สิตัดหญ้านี่ ตัดหญ้าให้สะเดานี่ รกบ่ไหวดอก ใช้เครื่องเลยเร็วดี ตัดจวดเลย แต่ว่าลูกชายบ่มักเสียงดังเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะพี่น้องจ๋า ใส่หลายแซ่บหลาย ข้อยบอกเลยบักเขือคืนนี่ ใส่หลายแซ่บหลาย เขาสิเอาไปหว่านอยู่ดอกจ้ะ ให้ไปจัดแจงพื้นที่ก่อนพี่น้อง ต่อสิตากไว้ ตากไว้ เอาแนวมันนะคะพี่น้องจ๋า กินกับป่นก็แซ่บเด้นี่ มันหลายหน่วย ใส่ให้มันเบิด จะขอเพิ่นมาแล้วค่ะ ขอเพิ่นมาแล้วใส่ให้มันเบิด ถ้าเราปลูกไว้เพิ่นก็จะมาขอเรา ถ้าเพิ่นปลูกเราก็ไปขอเพิ่นพี่น้อง พึ่งพาอาศัยกันค่ะ มื้อนี้บ่หลายอะ ล้างมีดซะก่อน มันเป็นยาง ตักน้ำมาพร้อมมื้อดิ ขออนุญาตสลิด สลิด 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 นี่ตัวหลักพี่น้อง มะขามเปียก ใส่ไปทั้งนวลมัน เลย และทั้งน้ำมันเลยนะคะพี่น้องจ๋า ใส่ไปเลย แช่น้ำมาแล้วค่ะ ปลาร้าค่ะพี่น้อง ใส่ไปหมดขวดเลยเพราะว่ามีแค่นี้ พอบ่บุล่ะ โอ้ หอมหอม หอมได้ น้ำปลาค่ะ ปลา น้ำปลาตราไส้หัว โคเลค่ะพี่น้อง ตำคือบักหุ่งนี่ล่ะ หมู่เจ้าค่ะ หอมห่วยๆ แล้วก็จะมีใบอะไรนะ ใบขนุนน่ะ มาห่อแซ่บ แต่ว่าบ่มีขนุนอยู่นี่ ไม่มีต้น ปลูกก็บ่ขึ้นพี่น้องตาย โขลกเลยค่ะ มะขามเปรี้ยวจะตัด จะตัดไอ้ปีกล้วย ตัดกับปีกล้วย เพราะว่าปีกล้วยมันฝาดค่ะพี่น้อง กินเปรี้ยว กับกลิ่นปลาร้านี่ออกเลยค่ะพี่น้อง เห็นบ่ สีสัน สีสันเด้อค่ะ ซิมเบิ่งก่อน อืม เลิศ เลิศพี่น้อง ขอบอกเลยว่าเลิศ เลิศมาก พูด